อาหารปลาซากุระ
กลับเข้าสู่นักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together กับเหล่าพี่ๆดารานักคิดที่ถึงจะร้ายแต่ก็น่ารัก เห็นสวยๆแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพี่เบนซ์พี่เปิ้ลหรือพี่หนูเล็ก ใครจะเชื่อถือได้มากกว่ากัน แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับน้องคนเก่งทั้งสองทีมกันก่อน ทีมสีน้ำเงินวันนี้มาจากโรงเรียน มัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์ส่วนสีแดงจากโรงเรียนธัญบุรีครับ
แล้ววันนี้ครับกับนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together ของเราครับ เริ่มกันที่ข้อแรกครับ จะพาน้องๆทั้งสองทีม และคุณผู้ชมทางบ้าน มารู้จักกับประเทศไทยให้มากขึ้นครับ
วันนี้พาทุกท่านบุกไปเหนือสุดแดนสยามของราชอาณาจักรไทยที่จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงรายถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักเดินทางมักจะใช้วันหยุดเพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ และวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งสถานที่จะมาแนะนำให้รู้จักกันนั่นก็คือ วัดถ้ำเหินพญานาค หรือที่เรียกกันว่า วัดถ้ำเสาหินพญานาค เป็นถ้ำที่อยู่ปลายสุดของแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ การเดินทางไปถ้ำนี้สามารถไปได้ทั้งทางน้ำและทางบก โดยลักษณะของถ้ำเป็นโพรงสูงขึ้นในแนวดิ่ง มีหินงอก มีลักษณะเป็นแท่งๆ ซ้อนกันคล้ายเสาบ้าน ชาวบ้านจึงเรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำเสาหิน ซึ่งหินงอกที่มีความงดงาม และอีกหนึ่งสถานที่ที่เราอยากแนะนำท่านรู้จักนั่นก็คืออาคารเทิดพระเกียรติ 90 ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์ ศูนย์การเรียนรู้เทศบาลนครเชียงราย ซึ่งที่นี่นั้นมีจุดเด่นก็คือ เป็นสถานที่จัดแสดงราชรถบุษบก ศิลปกรรมแบบล้านนา เพื่อใช้ในประเพณีอัญเชิญพระพุทธรูป แวดเวียงเชียงรายในทุกๆปี ราชรถเหล่านี้ผ่านฝีมือการออกแบบของศิลปินผู้มีชื่อเสียงทางภาคเหนือมากมาย ราชรถแต่ละคันก็จะมีความโดดเด่นและเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดอย่างชัดเจน อย่างเช่น รถของจังหวัดเชียงรายนั้น สร้างมาจากโลหะ และมีแบบจำลองมาจากพระธาตุและรอยพระพุทธบาท ซึ่งราชรถที่มาร่วมพิธีนั้น นอกจากจังหวัดเชียงรายแล้ว ก็มาจากจังหวัดเชียงใหม่ มีลวดลายลงรักปิดทอง ได้รับอิทธิพลจากรูปปูนปั้นที่วัดเจ็ดยอด จังหวัดลำพูนมีจุดเด่นอยู่ที่ นาค5ตัวมีลักษณะครึ่งนาคครึ่งนก เพื่อทำให้ดูเบาทว่าเข้มแข็งมีพลัง จังหวัดน่านพระเอกของราชรถคันนี้ก็คือหม้อดอกโลหะ อาบทองเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะชาวไทยใหญ่ ซึ่งมีความโดดเด่นที่สัตว์ด้านหน้ารถ เป็นลูกผสมกันของนาค ม้า ช้าง กวาง หงส์จังหวัดลำปางมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นเจดีย์กลม ทรงระฆังคว่ำ จังหวัดพะเยามีความงดงามโดดเด่นด้วยการประดับด้วยกระจกสีและกระจกจืน และปิดท้ายด้วยจังหวัดแพร่ประดับด้วยสัตว์ชั้นสูงเช่น นาค เหรา หงส์และสิงห์ และเมื่อเดินมาอยู่ที่ราชรถของจังหวัดแพร่ พี่ไอสายก็สังเกตเห็นบางสิ่งที่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของราชรถ น้องๆทราบหรือไม่ว่า ไม้งามสีแดงที่เห็นนี้มีไว้ทำอะไร
มาลองฟังกันดีกว่าว่าสีน้ำเงินคิดว่าไม้งามที่ว่าเนี่ยไว้ทำอะไรครับ
ค่ะ
เอาไว้เกี่ยวสายไฟแบบมันเตี้ยๆครับ ก็เลยเอากระทุ้งมันไว้ครับ คือสูงๆ
คือหมายถึงว่า
ไม่เกี่ยวยอดอะ
รถขบวนเนี่ยมันจะผ่าน
ครับ
แล้วมันจะมีสายไฟ
ครับสายไฟ
พาดลงมา
ครับ
ก็เอาไม้งามเนี่ย
แทงขึ้นไป
แทงสายไฟขึ้นไป คือคล้ายๆกับเอาไว้งัดให้มันพ้นไปแล้วรถก็ผ่านได้
ครับผม
ง่ายๆอย่างนี้เลย อ่ะหนึ่งไอเดีย
หนึ่งไอเดีย
ต่อมา
ใครอีก
ราชรถจอดเนี่ยค่ะ มันจะเกิดการเอียงขึ้นมานะคะ แล้วก็ไม่ใช่เราจะเอาไม้ธรรมดาไปค้ำให้มันเท่ากัน คือใช้ผ้าที่มีสีแดง เพื่อเป็นการเหมือนแบบ มันศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ คือ อาจจะเป็นความเชื่อของสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันทำหน้าที่เป็นเหมือนกับตัวเอาไว้รักษาสมดุลของรถ
เผื่อมันเอียงอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะมีเหตุผล คือไม่ใช่ไม้งามหรอกเขาเรียกว่าไม้ค้ำ นะใครไม่มีตังค์ก็เอาไปค้ำได้
เมื่อกี้เนี่ยบอกไว้ว่าเป็นเรื่องของการปรับสมดุลเวลารถจอดใช่ไหมคะแต่ของแพนเนี่ยมองคล้ายๆกันนะคะคือตอนที่ราชรถกำลังเลื่อนไปอยู่อะค่ะมันอาจจะมีการแบบเทน้ำหนักที่ไม่เท่ากันไอตัวง่ามเนี่ยค่ะ จะมีคนถืออยู่หลายประจำอยู่หลายมุม เพื่อเป็นการประคองรถเวลาที่รถกำลังเดินไป
แปลว่าขบวนรถมาสวยเลยนะ รอบๆรถนี่คือคนถือไม้งามงี้เลย ถือกันรอบรถเลย
ไม่ได้ถืองี้นะคะถืออย่างนี้ แล้วประคองไปด้วย
อ้าวสีน้ำเงินต่อไปแล้ว
ค่ะ
มาลองฟังสีแดงกันบ้าง
ก็ไม้เนี้ยมันยาวใช่ไหมครับเผื่อมีนกมาเกาะ เกาะข้างบนยอดเนี้ยเอาไม้เขี่ยไล่นกมาครับ
ไม้ไล่นก
เดี๋ยวนะ อ่ะมาพี่รอนกันบ้าง
ครับ
พี่รอนละครับ
ผมเห็นจาก VTR เนี่ยเห็นมันเป็นเรื่องของเขาใจความสำคัญกับเรื่องพวกนี้แล้วก็ผมเลยคิดคล้ายๆกับพี่แพรครับคือผมคิดว่าตัวของเขาเรียกว่าขบวนแห่ครับบางครั้งเวลาเราเคลื่อนที่ไปเนี่ยบางทีมันอาจจะมีเขาเรียกว่ามัน
ไม่สมดุล
ไม่ค่อยสมดุลกันได้ แล้วก็อาจจะมีคนที่ต้องใช้ครับใช้ไม้ครับก็คือต้องคอยไปขยับ หรือว่าคอยปรับสมดุลให้ตัว เรือขบวนแห่เนี่ยให้มันสมดุล ครับ
แล้วเหล่าบรรดาดาราคิดของเราวันนี้นะฮะคิดว่ามันคืออะไรครับ เบนเลย
ค่ะนี่นะคะคือตัวอย่างวันนี้พี่เบนก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ
นี่
ตัวนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันคือสัญลักษณ์นำขบวนค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเหมือนบางทีเราเนี่ยเดินแห่ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาเป็นเหมือนน้องๆเนี่ยมาดูขบวนแห่แล้วน้องๆก็ไม่รู้ว่าอุ้ยตอนนี้เนี่ยมันถึงตรงไหนแล้วพอน้องๆเห็นปุ๊บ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 เนี่ยอ๋อนี่ไงขบวนตรงนี้มันอยู่ตรงนี้แล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยว่าอ๋อนี่ขบวนของเราอยู่ตรงนี้นี่เองน้องๆก็สามารถที่จะไปถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รู้ว่าตั้งต้นขบวนเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
เอ๊ครับสัญลักษณ์นำขบวนแต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่นะฮะลองมาฟัง เปิ้ลครับนี่ส่งไม้งามต่อแล้ว
น้องเบนขาจะเพื่อนำขบวนเพื่อ
อ้าว
พี่เปิ้ลจริงๆค่ะ
คันแรกไงคะเข้าใจปะคะนำขบวนก็ต้องคือคันแรกก็จะมีไม้งามไปเพื่ออะไร ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไม้จราจรค่ะ
ไม้จราจร
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยรถที่ขับเนี่ยคนขับอาจจะอยู่ต่ำและอาจจะมองไม่เห็นรถที่แบบสวนมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะมีไว้เป็นการแบบบอกทางว่าเฮ้ยคันนี้ หลบหลบไปซ้ายนะอะไรอย่างเงี้ยคันนี้หลบหลบไปขวา
อ๋อจะบอกสัญลักษณ์ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ใช่
ไปข้างหน้า ข้อ B ครับพี่เปิ้ลบอกมาว่าไม่เกี่ยวกับนำขบวนแต่เอาไว้ใช้ช่วยในเรื่องของการจราจร
ค่ะ
จะได้รู้เพราะว่าขบวนมันไปกันยาวมากจะได้ไปกันถูกทาง
ถูกค่ะ
หรือไม่ใช่เรามาฟังสาวสวยคนนี้ก่อน
จะบอกว่า พี่เบนซ์แล้วก็พี่เปิ้ลเนี่ยที่พูดมามีเหตุผลน้องอาจจะเชื่อแต่พี่ว่าไม่ต้องเชื่อดีกว่า เพราะว่า เชื่อพี่ดีกว่าเพราะว่ามีคนเมื่อกี้ตอบถูกคนหนึ่ง เขาเรียกว่าไอ้ไม้เนี่ยหนูคอนะคะพี่เปิ้ลหนูคอนะคะ ไม้นี่นะคะมัน
จะไม่ฟาดหน้าพี่ใช่ไหมคะ เล่นอะไรก็ได้ยกเว้นหน้ากับผมนะคะพี่ไว้ทำมาหากิน
ได้ เขาเอาไว้สำหรับยกสายไฟ
เดี๋ยว พี่หนูเล็กครับเซ็นเซอร์ทำงานหนักเลยตอนนี้
ทำไมคะ
ยกสาย
ไฟ เนี่ยสายไฟที่มันเนี่ยมีไฟเนี่ย
ไฟ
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 อ้าวไฟก็ไฟ ไม้นี่เขาไว้สำหรับยกสายไฟเพราะว่า รถของราชรถเนี่ยเขาเรียกว่าบางคันเนี่ยมันจะสูงสูงมากสูงกว่าสายไฟอีก
สายไฟอีก
ทำไมไม่ทำสายไฟให้มันสูงๆไปเลยล่ะคะต้องใช้ไม้ค้ำทำไม
สายไฟมันสูงอยู่แล้วจริงๆ
สายไฟสูงอยู่แล้วแต่รถราชรถเนี่ยมันสูงกว่า
เอาละฮะน้องๆเห็นกันชัดนะครับคิดว่าไว้ทำอะไรนะฮะระหว่างข้อ A ครับสัญลักษณ์นำขบวนนะฮะข้อ B จราจร หรือข้อ C ครับยกสายไฟนะฮะง่ายๆเลยใช่ข้อไหน กดครับ มาดูกันครับว่าทั้งสองทีมนะครับน้องๆคิดว่าไม้งามพันผ้าสีแดงนี้เอาไว้ทำอะไรครับ มา
เห็นไหมล่ะ
เอาละสิ ชัดเจนนะฮะมาดูกันดีกว่าครับจะเป็น A B หรือว่า C ครับไม้งามสีแดงมีไว้เพื่อ
C
คือ C ไม้งามยกสายไฟ
รักกันสิ
รักกันรักกัน
และเจ้าไม้งามสีแดงที่เห็นอยู่นี้ ก็มีไว้เพื่อยกสายไฟบนถนนนั่นเองครับ ประเพณีอัญเชิญพระพุทธรูปแวดเวียนเชียงราย เป็นประเพณีนิยม ที่เน้นถึงวิถีอัตลักษณ์ของชาวเชียงราย โดยการอัญเชิญพระพุทธรูปจากวัดต่างๆ ในจังหวัดเชียงราย 9 แห่ง อาทิ พระพุทธศรีหิงจากวัดพระสิงห์เป็นต้น ประดิษฐานในบุษบกบนราชรถ โดยจะอัญเชิญพระพุทธรูปลงมาจากวัดพระธาตุดอยทอง ซึ่งเป็นสถานที่แห่งแรกของเมืองเชียงรายที่ในอดีตพญามังรายได้มาประทับ และทอดพระเนตรภูมิทัศน์ในการก่อสร้างเมืองเชียงราย หากใคร